สวัสดีครับ ผมว่าป๊อป Khaitomtravel นะครับ วันนี้ผมมีของเล่นใหม่มาโชว์แล้วครับผมวันนี้เพราะว่าของชิ้นเนี่ยผมตามหาประมาณ ประมาณปีหนึ่งเนื่องจากว่าในไทยผมไม่เจอใครขายเลยเจอต่างประเทศแล้วผมก็ ไม่ค่อยกล้าชิปปิ้งในต่างประเทศเท่าไหร่เพราะว่าผมกลัวเรื่องภาษีนำเข้าน่าจะแพงนะฮะก็ อยู่ผมก็ไป search หาใน Google แล้วไปเจอกับร้านในไทยร้านหนึ่งซึ่งมีขายพอดี ก็เป็นเจ้านี่ครับ อ่า ก็กล่องดูดีนะครับก็คือ Navigator นะครับ ยี่ห้อ Beelinemoto นะครับอ่าเดี๋ยวมาแกะกล่องกัน ก็ ข้างในก็จะเป็นกล่องของมันหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ พอเป็นแบบนี้เลย ตัวกล่องนะครับก็ ประมาณดูดีครับ ดูง่ายๆครับใช้งานง่าย ครับพอแกะกล่องมา ข้างในจะเป็นแบบนี้นี่คือตัวเครื่องครับผม อ่า พอเอาฝานี้ออก ข้างในก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมก็จะมีเป็นตัวนี้ครับอ่าเป็นตัวจับกับ handlebar นะครับ ก็อันนี้เป็นตัวแปะแต่ว่าขานี่ผมแปะไว้กับรถแล้วติดกาวก็เลยไม่อยากแกะออกมา ก็ตัวขามันคือจะแปะไว้กับถังน้ำมันหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันสามารถแปะได้นะฮะเป็นขาตั้งแล้วถ้าเกิดส่วนนั้นหายไปไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าตัวขาจับแบบสามารถ ใส่กับพวกขา GoPro ได้เลยครับตัวที่เป็นข้อต่อแบบเนี้ยสามารถใช้ได้งานได้เลยไม่ต้องกังวลเรื่องหายครับแล้วก็มี อ่า ก็จะเป็นตัวชาร์จครับเป็น charger ของตัว จี พี เอส ครับผม แล้วก็ไอตัวที่รัด handlebar ตัวนี้เนี่ย ก็จะมีเป็นยางรัดนะครับเป็นสองขนาดก็คือเป็นขนาดเล็ก แล้วก็ ข้างในเป็นขนาดใหญ่ ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็มีหกเหลี่ยมขนาดเล็กนะครับใช้กับตัวขาตั้งตัวนี้นะครับ อ่า ก็ สาเหตุที่ผมหาเจ้าตัวนี้มาเล่นเนี่ยเพราะว่าบางทีเราฟังจากบลูทูธเนี่ยบางทีเราก็หลงได้เหมือนกันเพราะว่าบางทีเรากะระยะไม่ถูกทีเนี้ยด้วยความที่เจ้าตัว จี พี เอส เนี่ย มันก็เหมือน จี พี เอส ทั่วไปแหละแต่แต่ด้วยความที่ว่าผมชอบที่มันขนาดมันเล็ก แล้วก็ใช้งานง่ายด้วยแล้วก็ ไอ้ตัวนี้ก็กันน้ำเหมือนกันนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องฝนตกหรือเจอพายุใดๆก็ วิ่งฝ่าได้เลยครับก็กดเปิดเครื่องนะครับ อ่าก็จะเป็นเวลาณปัจจุบันนะครับ แล้วก็จะมี การตั้งค่านะครับตั้งค่า ก็ เป็นตั้งค่าตัวเครื่องนะครับก็อย่างมากไม่มีอะไรมากมากครับแค่เป็น about แล้วก็เลื่อนลงมาก็จะเป็น นี่ครับเลื่อนมาจะเป็น unpair unpair ก็คือ มันจะตัดอุปกรณ์กับโทรศัพท์ออกครับ ส่วน about ถ้ากด about แล้วเขาก็จะเป็นแบบนี้ เป็นเฟิร์มแวร์ เป็นอะไรฮะ ก็คือจะมีปุ่มตัวนี้ครับ ขวากับซ้าย แล้วก็มีปุ่มเลือกเมนูในอีกตัวหนึ่งครับ ก็แล้วก็ออก เราสามารถดูปริมาณแบตเตอรี่ได้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดเปิดโทรศัพท์ให้เชื่อมต่อกับตัวแอปนะครับ มันก็จะขึ้นภาพแบตเตอรี่ให้ครับ ก็เดี๋ยวรีวิวการใช้งานเนี่ย เดี๋ยวตัดภาพไปตอนผม test เลย ก็คือผมจะมี test ทั้งกลางวันและกลางคืนครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้ไหม ถามว่าตัวนี้เคยทำให้หลงไหมนะครับ ก็ไม่ ไม่ ไม่เคยหลงครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราขับเลยเส้นทาง map ที่มันจริง สมมติเราต้องเลี้ยวซ้ายอย่างเงี้ย แล้วเราเกิดเผลอตรงไปอ่ะ เรากดให้ปุ่มตรงกลางข้างล่างนี่ครับ อีกครั้งหนึ่ง เพื่อมันจะ locate ใหม่ มันจะหาพิกัดได้อีกทีหนึ่ง ซึ่งมันไม่สามารถหา auto ได้ถ้าเกิดปิดทาง พอกดปุ๊บเนี่ย มันก็รอเขาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาจะทำเส้นทางใหม่ขึ้นมาให้นะครับ เดี๋ยวมาดูรีวิวการใช้งานดีกว่า ครับ ก่อนอื่นก็เริ่มดาวน์โหลดแอปก่อนเลยนะครับผม ก็เจ้าแอปนี้ก็ชื่อตาม ตามในอุปกรณ์ของเราเลยก็คือ Beeline Moto นะฮะ ก็พิมพ์คำสั้นๆว่า Beeline ก็ได้ฮะ เพราะว่ามันคงไม่น่ามีหลายแอป อ่า ก็เจอพอดีก็กดดาวน์โหลดได้เลย ฟรีแอปนะครับ ใช้งานได้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็น จะเป็นว่า Android หรือว่า iOS นะครับ ใช้ได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับ ก็หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เราก็จะมาลองเริ่มต้นเมนูด้วยกันนะครับ อ่า เราโหลดเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็เลือกเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ อ่ะ ต่อมาก็ต้องการคำแนะนำจากเราไหมก็ผมไม่ ไม่ต้องละกันนะครับ ผมเล่นเองเลยก็ no thanks bye นี่ก็มันจะถามหาอุปกรณ์นะครับ พอเราเปิดแอปปุ๊บ เราเปิดเครื่องปุ๊บอะ เราก็จะหาด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องไปต่อบลูทูธในตัวเครื่องนะครับ ผมแค่เปิดบลูทูธทิ้งไว้เฉยๆ แล้วก็กดเชื่อมต่อเครื่อง นี่ครับ อ่า มันจะถามหาจะต่อไหมเราจะตอนที่กำลังต่อเนี่ย เราก็รอให้เขาต่อสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ก็ให้เวลาเขาสักครู่นะครับ ในการติดตั้งและเชื่อมต่อของอุปกรณ์ เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ สามารถ ลองเล่นและใช้งานได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาลองใช้งานแอปกันดีกว่านะฮะ ก็กด New Plan ครับ อ่าทีนี้ผมจะลองตั้งไป Central World แล้วกันฮะ อ่าพอกดปุ๊บมันก็ง่ายๆเลยครับ เพราะมันใช้แพลตฟอร์มเดียวกับ Google Maps นะครับ ก็คือใช้งานไม่ยากครับ แล้ว Map ไม่มีทางหลง นะฮะ ก็ เราสามารถเลื่อนได้นะครับว่าเราจะไปจอดตรงไหนนะครับ มันจะก็จะวาดเส้นตามที่ที่เราจะปักลงไปนะฮะ เพราะว่าบางทีเราเปิด map ไปเงี้ยเอา บางทีบางจุดบางพิกัดอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ซึ่ง อันนี้เราเราเลื่อนได้เลยครับ จากขีดสองขีดสองขีดนะครับ เราแตะค้างไว้ก็เลื่อน มาว่าเราจะไปจอดตรงไหนได้นะครับ อ่านี่คือเส้นทางทั้งหมดนะครับที่เราจะไปออกจาก อันนี้ออกจากคอนโดผมนะครับ ไปเซ็นทรัลเวิลด์ก็ประมาณ สิบสาม กิโล เราสามารถเพิ่มจุดแวะพักได้นะครับ หรือจะเพิ่มทริปที่สองต่อได้นะครับ ก็พิมพ์เส้นทางที่เราต้องการลงไปนะครับ อย่างนี้ผมจะ วาดไปทาง The Street รัชดานะครับ ครับ ก็จะเกิดขึ้นมา ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ตรงนี้มันเข้าไปในอาคาร ซึ่ง มัน มันจะทำให้เราหลงนะฮะ ก็เราก็เลื่อนมาจุดที่มัน เราสะดวกในการขับในการเข้าไปนะครับ ครับ ก็จะมีทั้งหมด สอง พิกัดที่เราไปนะครับ สามารถสลับได้นะครับ เหมือนใน Google Maps เลย เลื่อนสลับกันได้เลยนะฮะ เราสามารถลากไปที่อื่นได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็เส้นทางก็จะไปตามที่เราลาก แต่ทีนี้เวลาเราลากแล้วเนี่ย เราควรจะดูด้วยนะครับว่าเส้นทางมันทับซ้อนกันไหมนะครับ เพราะถ้าเส้นทางทับซ้อนกันเราก็จะหลงเหมือนกันนะครับ ก็ เราจะลากแล้วเราตรวจสอบเส้นทางก่อน อันนี้คือเมนูตัวเลือกนะครับ ก็อันนี้ เป็นหัวข้อที่หลีกเลี่ยงเส้นทางนะครับ เนื่องจากว่าเราเลือกแอปเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องกด avoid ไอตัวเส้นทางหลวงนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าเรากดเนี่ย มันจะพาเราไปเส้นทางที่ เป็นทางเข้าซอยเข้าอะไรเงี้ย ซึ่งผมเคยเปิดดูแล้วงงมากครับ ฉะนั้นหัวข้อนี้ปลดออกไปได้เลย เพราะว่ามันไม่พาเราขึ้นทางด่วนแน่นอน แล้วก็สามารถเลือกการแสดงผลของแมปได้เหมือน Google Maps เลยครับ ก็อันนี้ที่เราคุ้นเคยกันในใน Google Map ครับก็จะดูเป็นแบบนี้ แล้วแต่ใครสะดวกครับ แต่ผมว่าแบบนี้มันไม่ค่อยจะกินแบตเท่าไหร่ ก็สามารถสลับจุดพิกัดได้ ใช้งานง่ายครับ แอปนี้ใช้งานง่าย ไม่ยากเลย หรือเราจะวาดเพิ่มเพิ่มพิกัด favorite ไว้นะครับ เราก็เลือกจิ้มได้เลยว่าจะเอาที่ไหนฮะ ตั้งชื่อไปเรียบร้อยแล้วครับ จะเป็น favorite ที่เราตั้งไว้ครับ ใช้งานง่ายมากครับ หรือถ้าไม่พอใจเส้นทางตรงนี้เราก็สามารถเลือกขยับได้ครับ เราขอตรวจสอบเส้นทางนะครับก่อนเดินทางเพราะว่าเผื่อมันทับซ้อนกัน
ติดตั้งที่แฮนด์เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ นี่ครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ไปร้านทำรถนะครับพอดีจะไปเปลี่ยนแฮนด์บาร์หน่อย อืม โอ้ยคอยเข้ารหัสได้ครับ ก็เดี๋ยว ใช้งานนะครับ ก็นี่ครับ เข้าแอปเลยครับ Beeline แล้วก็เลือกพิกัดที่จะไปนะฮะ ก็เดี๋ยวผมไปร้านเกตกาลาดนะครับ เดี๋ยวผมไปดูว่ามีไหม นะครับ นี่ครับเกตกาลาด นี่ครับ โอเคตามพิกัดนี้เลย ก็ เส้นทางนะครับก็ เปิดตามนี้นะครับไฮเวย์ไม่ต้องกดนะครับผมเพราะว่า ถ้าเรากดเนี่ย มันจะพามุดเมืองมุด แบบ คือมันจะพาเข้าหมู่บ้านพาไปทางที่ไม่ใช่ทางหลวงครับ เพราะว่าด้วยอันนี้แอปเราเราเลือกเป็นมอเตอร์ไซค์มาก่อนแล้วครับ มันจะไม่ขึ้นทางด่วนไม่ขึ้นโทเวย์ใดๆทั้งสิ้น เราก็ไม่ต้องเลือกหัวข้อนี้ไป มันจะจะวิ่งตามเส้นทางหลวงทั่วไปได้ ครับก็เดี๋ยวไปกันเลย โอเคเดี๋ยวให้เขา sync สักครู่นะครับ ให้เขา sync ก่อน ใช้เวลาไม่นานครับ ดูแบบนี้ได้ด้วยนะฮะ ดูได้ด้วยเหมือนกัน ว่าถ้าเดินดูโทรศัพท์นี่คือจะให้เลี้ยวซ้ายได้เลยครับ แต่ว่านี่ต้องรอเขา sync สักครู่หนึ่งครับ โอเค ก็เดี๋ยว เดี๋ยวขับไปเลยดีกว่า เพราะว่า เราจำทางคร่าวๆได้อยู่
ก็หลังจากเราซิงค์เรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่าข้อหัวข้อรูปซิงค์จะหายไปนะครับ ก็คือเรา มันต้องการให้รถเราเริ่มวิ่งก่อนนะครับ เนื่องจากว่าตัวเครื่องมันจับ จี พี เอส นะครับ มันต้องรอให้รถเราเคลื่อนที่สักพักหนึ่ง ก็สังเกตจากรูปนะครับ ในตัวแอปนะครับ ก็เราจะวิ่งตาม รูปสามเหลี่ยมเป็นหลักนะครับ คือเส้นทางที่เราต้องขับณปัจจุบัน ส่วนตัวเลขก็คือระยะทางก่อนที่เราจะเปลี่ยนเส้นทางนะครับ อย่าง ตอนนี้ครับ เออ ประมาณ สองร้อยกว่าเมตรนะครับ ก่อนเปลี่ยนเส้นทาง ส่วนเราจะเลี้ยวไปทางไหนก็ดูทางจุดนะครับ จุดทางซ้ายมือนะครับ เป็นจุดไข่ปลา ก็คือเป็นเส้นทางต่อไปที่เราจะต้องไปต่อนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เลี้ยวตามรูปเลย เห็นไหมครับ ตัวจุดสีขาวจะเป็นจุดที่คอยบอกเราว่าเราจะต้องเลี้ยวทางไหนต่อนะครับ ก็คือดูระยะเส้นทางรวมด้วยนะครับ ถ้าระยะเส้นทางเริ่มใกล้เหลือสักประมาณ ห้าสิบ เมตรอย่างเงี้ย ก็ เริ่มเตรียมตัวได้แล้วครับ เหลือมาสักร้อยเมตรเนี่ยเราก็อาจจะต้องผ่อนคันเร่งนะครับ เพราะว่าตัว จี พี เอส เนี่ยมันค่อนข้างจะหน่วงหน่วงนิดนึงครับ เพราะว่ามันจับจาก จี พี เอส นะครับ มันเลยจะหน่วงนิดนึง ฉะนั้นถ้าเหลือสักร้อยเมตรอย่างเงี้ย เราควรจะยกคันเร่งหรือว่าชิดตามข้างทางตามที่มันบอกครับ ตามจุด นะฮะ ก็ ดูจากรูปตอนกลางวันนะครับ ก็ สบายครับ มองเห็นได้ง่ายๆเลย จะเห็นว่าตัวจอจะมีจุดไข่ปลาเล็กๆๆข้างบนนะครับ ทางด้านบนก็คือ มันเป็นโปรเกรสเส้นทางครับ เพิ่งบอกเราว่าเราขับไปเป็นจำนวนเท่าไหร่แล้วของเส้นทางนี้ ถ้าเราขับไปเรื่อยๆเนี่ย ไอ้ตัวจุดนี้ก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ เลื่อนไปเรื่อยๆ ยิ่งเข้าใกล้จุดพิกัดเราเท่าไหร่ ระยะทางก็จะลดลงลดน้อยลงเรื่อยๆนะครับ ตามโปรเกรสของมัน ครับ หน้าจอเวลาเราใช้งานนะครับ สามารถเลือกได้ด้วยอย่างตอนอันนี้คือเป็นความเร็วรถนะครับ ก็ความเร็วจากจับจาก จี พี เอส เลยนะครับ ก็ อย่างรถเราเร็วที่ เก้าสิบ ก็จะเหลือสัก แปดสิบ ประมาณนี้ครับ จับตาม จี พี เอส เลยนะฮะ ก็จะเป็นเวลาเป็นเป็นความเร็วที่เป็นความเร็วจริงๆนะนะครับ ณ เวลานั้นนะครับ หัวข้อต่อไปนี้ก็เป็น เอ่อ ระยะทางนะครับ ตอนที่เราขับแล้วและเหลืออีกเท่าไหร่นะครับ กว่าจะถึงที่หมายนะครับ ต่อมาก็คือเป็นเวลาที่เราขับไปทั้งหมดกับเวลาณปัจจุบันของเวลานี้นะครับ ก็คือบ่ายสองโมงนะครับผม แล้วก็ระยะทางเราขับมาทั้งหมดคือ เก้า นาทีนะครับ อ่า อันนี้ก็กดมาดู เส้นทางเหมือนเดิมนะครับ ตอนกลางวันก็ดูสบายตาครับ ไม่ยากครับ ดูง่ายๆ หรือจะมาดูตอนกลางคืนนะครับ ก็ยังแสดงผลได้ปกตินะครับ ผมดูง่ายใช้งานง่ายนะครับ จากรูปก็จะมีทางแยกนะครับ ต้องขับต่อไปประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลนะครับ ก็ก่อน หนึ่งจุดหก กิโลก็จะเป็นทางแยกครับ ให้เราเบี่ยงซ้ายนะครับ จะ จะเป็นเบี่ยงซ้ายหรือเลี้ยวซ้ายนะครับ ขึ้นอยู่กับเส้นทางนะครับ มันอาจจะไม่มีบอกว่า ต้องเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา มันจะบอกเป็นเส้นทางว่าเป็นทางรูปแบบเบี่ยงแบบนี้นะครับ ก็ก่อน ก่อนกดออกทริปเนี่ย เราก็ดูเส้นทาง คร่าวๆก่อนนะครับ แล้วค่อยออกอีกทีเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เราหลงด้วยนะครับ ส่วนเวลาเราจะเลี้ยวไปทางไหนเนี่ย อย่าลืมนะครับ ถ้าเหลือสักประมาณสักสองร้อยเมตรแล้วเนี่ย เราควรจะผ่อนคันเร่ง หรือ ถ้ามันจะต้องเลี้ยวออกอ่ะ เราก็เตรียมเบี่ยงออกก่อนที่จะออกไม่ได้นะครับ เพราะว่า ด้วยความที่มันเป็นตัว จี พี เอส เนี่ย มันเลยจะหน่วงช้านิดนึงนะครับ ครับ ถ้าหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถพิมพ์คำว่า Beeline ในเว็บไซต์ได้เลยครับ ก็จะขึ้นเป็นเว็บของเขาขึ้นมานะครับ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แนะนำการใช้งานทั่วไป บอกคุณสมบัติของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็มีคลิปรีวิวแบบผมด้วยนะครับผม แล้วก็มีสามรูปแบบที่ขายกันนะครับผม แล้วก็รวมถึงอุปกรณ์เสริมนะครับ ก็ซื้อในเว็บไซต์นี้ก็ได้ หรือจะหาใน eBay ก็ได้ แต่ว่าผมรู้สึกว่าใน eBay พอรวมส่งมาถึงไทยเนี่ย ราคาค่อนข้างแรงพอสมควรเลยนะฮะ ครับ ตอนนี้ก็จบแล้วสำหรับการรีวิวคลิปเจ้าตัว Beelinemoto นะครับผม ส่วนตัวแล้วผมว่าเจ้า จี พี เอส ตัวเนี้ย ผมว่ามันก็สะดวกสบายนะครับ เพราะว่ามันกระทัดรัดเล็ก มันดูไม่เกะกะกับตัวเรือนแฮนด์เรา เรือนไมล์หรือแฮนด์เราเท่าไหร่นะครับ แล้วก็น้ำหนักเบาครับ ดูว่ารู้สึกแล้วมันก็น่ารักดีครับ มันพกง่ายใช้งานง่ายนะครับ ก็เวลาใช้งานก็เสียบตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็หมุนบิดแก๊ก ใช้งานได้แล้ว ถ้าเกิดถอดก็บิดอีกแก๊กหนึ่ง จริงๆมันบิดง่ายครับ ถ้าอยู่กับที่ตัวที่ตัวแฮนด์แล้วนะครับ บิดออกบิดง่ายเลย ส่วนตัวนี้ก็ตัวเล็กก็คือไว้รัดกับตัวแฮนด์นะครับ หรือว่าถ้าเป็นตัวใหญ่เนี่ยก็จะรัดสิ่งที่ใหญ่กว่านั้นก็คืออาจจะรัดตุ๊กตาแฮนด์อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถใช้งานได้ ผมแนะนำนะครับ ถ้าเกิดเราจะใช้ตัวเนี้ย ก็แนะนำถ้าเกิดเราจอดจบทริปแล้วหรือเกือบอยู่บ้านแล้วเนี่ยถอดออกดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวยางมันจะเสื่อมสภาพไวนะครับ ผมว่าว่าจะหาตัวแคมป์ที่ขายเสริมเหมือนกันครับ แต่ว่าราคาค่อนข้างแรงไปนิดนึงสำหรับการสั่ง eBay ก็เดี๋ยวผมลองใช้เท่านี้ก่อน ทีนี้ก็ถ้าสนใจสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถสั่งจากเว็บเพจนี้ได้เลยครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเห็นว่าที่นี่มีที่เดียวที่ยังขายอยู่ เพราะว่าผมเคยหาแล้วไม่มีที่ไหนขายเลยในไทยนะฮะ ก็ซื้อผ่านร้านนี้ได้คือแน่นอนครับผม ก็ถ้าเกิดอยู่ในกรุงเทพเราสั่งแค่ วันนั้นก็ได้ของวันนั้นเลยแต่ขอให้เป็นก่อนเที่ยงนะครับเพราะผมสั่งน่าจะสั่งก่อนเที่ยงครับแล้วก็ได้ของประมาณห้าโมงเย็นแล้วก็เริ่มทดลองใช้งานเล่นได้เลย สุดท้ายนี้ขอบขอบคุณนะครับทุกคนที่ยังติดตามแล้วก็ยังคอยดูอยู่นะครับถึงแม้ว่าผมจะมีคลิปไม่บ่อยมากนะครับเพราะว่าผมก็ทำงานมีงานหลักประจำเหมือนกันมันเลยไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปบ่อยๆเท่าไหร่ ถ้ามีของเล่นอะไรใหม่หรือไปเที่ยวที่ใหม่ๆหรือว่าขับรถเล่นที่ไหนก็จะลงพยายามลงเรื่อยๆนะครับก็ ขอบคุณมากครับที่ยังติดตามอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย